อ่ะ สวัสดีครับคลิปนี้เจอกันแต่เช้าเลย ก็คือหมู่บ้านนี่ไปเรียนฟันอีกแปลงหนึ่งมันมืดครับก็เลยได้มาซ้ำตรงนี้แต่เช้า เมื่อนี้เขาจะทำการนี่ครับ ทำการแสดงที่แปลงนี้ก่อน พอดีไถแล้วฝนมาครับนี่ลงผ่านสามแล้วก็ผ่านหาตี ฝนนำลงมาแบบยางแห้งเลยก็เลยตีแค่เอานามัน ซุ่มมันไอ้แจบนี่ออกครับแล้วก็สิทำการปลูกเลย ขี้ข้านเปลี่ยนใส่ผานหาอีก กะหัวหมูกะ แต่งไม้แล้วก็นาสิลงอยู่หรอกครับก็เลย ทำการปั้นเอาเลย ไปเตรียมการขึ้นพันอ้อยแบบที่นี่ นี่กำหนึ่ง กระเบิดครับ อ้อยสี่ควง เต็มกระบะรถ เงือดครับ ให้บ่ได้ยาวปานใดนะครับประมาณไร ไร บ่เกินบ่เกินห้าสิบเมตร นี่ครับลำมันจะเป็นจังซี่ เงือดไหลบ่ตัดเอาเบิด ไปได้มาแต่งานอำเภอครับ เขาเจ้าไปแข่งขันจักพันเอียง ก็เลยมาปลูกเล่นๆไว้ มันเป็นลำไยแบบนี้ เฮีย กับแขนคน ซ้ำกันเมื่อเลยครับ แต่ว่าห้างเดียวกับผสมกับขอนแก่นขอนแก่นมันก็มีอยู่ ขอนแก่นอาจจะเป็นขอนแก่น ขอนแก่นซีขอนแก่นนี่พุ่นละ โอ้ อะ เรียนอยู่นี่มันสิแล้วบ่ที่ ไปครับปลูกไว้เฮาบ่ที่นี่ แหง เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนบ่ายโมงล่ะโอ้แล้วก็ละคนงานเฮาเก่ง ยกสุดท้ายแล้วครับ เครื่อง บ่มีทางขึ้น เต็มรถพอดีกันแม่นไรนึงเลยบ่ ที่บ่ฮอดที่บ่เศร้าตัน เอารถจี้ไปเก็บก่อนครับแบบนี้นี่ ปลูกไว้แล้วต้องยอมเอา มันบ่มีไผขับเปลี่ยน เต็มแล้วครับหางแรกเดี๋ยวจะเปิดเอาคล้องซะก่อน กาวารอคำคำเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งครับ ช่วงนี้กำลังเริ่มต้น เฝ้าจักหน่อย บ่ายสองแล้วเขาก็จะเริ่มปลูก ไอ้เนี่ยแต่อ้อยมันเง่าเติบอยู่ อ่าครับสร้างเขาเจ้าขึ้นไว้เล่นกันจักหน่อยเฮ้ามาที่นี่ อันนี้คือร่องเมืองหางแหละครับได้สามคลอง ก็คืออ้อยมันมันลำใหญ่ มันก็เลยได้สามคลอง นี่ครับ ระยะที่เพิ่นลง สามสิบเซนครับวัดเบิ่งจากกระเม็ด วันนี้ระยะร่อง ระยะระยะความห่างของร่องนี่ผมสิเฮ็ดอยู่ประมาณ อยากได้อยู่ประมาณเมตร เมตรยี่ คันเอาระยะล่ำเลยครับเด้อ ระยะล่ำ เมตรยี่ ข้างนี้ก็ปลายครับ เมตรยี่ แต่มันเกิดมามันก็บ่เป็นจังซี่ดอก มักกิ่งมันหอดใสมันก็เอาหอดหันเลย ครับ ห้อยมักกิ่งมันนี่ มันหอดใสมันก็มันขึ้นมาซื้อหันเลยบอกง่ายๆว่าดินทั้งข้างมันจะแข็ง มันจะเห็นมันบีบมาได้แต่ดินที่มันอ่อนๆนี่ นี่ ซุ่มนี่ยวงห่างกันก็จริงนี่ แต่หอดย่ามสารหากันคือเก่า ครับมักกิ่ง ห้าสิบคือหอดนิ้วมือผมนี่มักกิ่งได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าสี่สิบหกแต่สิเฮ็ดไม่เห็นเป็นท่วงห้าสิบกับพ่อกระเทือนเฮ็ด เวลาว่าง หลาย หาผมแต่ก่อน ตา ระยะที่บักกิ่งมันเหยียบ เจ้ เนี่ย ได้เมตรเดียว เมตรเดียวตีนรถน้อยมันเก้าสิบ มันก็แคบเด้ครับนี่ มันซ้ำนี่ หวานเสมอกันอยู่หน้าร่องก็ได้บ่ได้เซ่นะ เป็นไข่ครับว่าท่านเราต้องแก้วอยู่ช่วงนี้ เมตรสิบหก ต้องเขือออกอีกให้มันได้ประมาณเมตร เมตรสิบ เมตรสิบ เหยียบยำออกอีกสินะมันอยากทีอยู่ครับ หอนยามเฮามาคั่วมัน มันเปลี่ยนเสียดายไหม คือว่า ย่ามหางรถไปไปเหยียบน้ำขอบน้ำอันนี้มัน มันเขินมาหารถหน่อยเสียดาย กันตอนปลูกเนี่ยแม่นอยู่เดี๋ยวเบิ่งโอ้ยปลูกห่างเถอะ มันก็ ยุคใหม่แล้วเนาะ กล้วยเล็กก็ครับมาแต่น้อยจนใหญ่แล้ว ความเลิกก็ หวานพอดีอยู่นะ กันเลิกไล่ก็พอดีครับแนวมูนี่ ประมาณนิ้วมือหนึ่งไป อ่านออกหวานบดแน่นแล้วประมาณสองนิ้ว เลิกไล่ก็พอดี ตื้นไล่ก็ตาย อันนี้คือเฮ็ดให้มันกบหน่อยครับนี่มันจึงโศกลงเลย ดินทุ่มเฮาจงไว้นี่เฮาจัง คอยกบลงมาอีกเรื่อยๆในเมื่อที่มันเกิดแล้ว เอาโรตารี่มาพาหรือว่าจะเอาริปเปอร์มาขูดก็ได้ เต็มละทางหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวอีกจักสองหางครับเดี๋ยวท้ายทั้งรถให้เบิ่ง ปกติก็จะเหยียบอยู่ประมาณห้อยจับครับ ระวังห้อยจับไอ้หางผูกตัวนี้มันอยากอยู่ในกโมอยู่มันแคบ ของจุ่มพ้นที่อยู่กลางดอกยางเลย ดอกยางหลัง อันนี้ที่อยู่ในกลัว กับโต๊ะล่องละ โอ้สามเลยก่อนมาท่าน เมื่อก่อนมันยังมาใหม่ครับเลยบ่ทันได้เก่งอยู่ ไว้รถแล้วครับบัน เข้าบ้านแล้วครับ พอดีมืด ว่าสิอำลาก่อนในอีตะเวนตกพื้น พอดีเปิดไฟตาพอดี ทีมงานกับเมื่อยเนาะงอแงแล้ว ก็เลย เดี๋ยวพันไว้ไปเทถิ่มก่อนครับนี่ ก็จังสิไปใส่เอาไหมเพราะทางมันยาก อีกแปลงที่ตัดมันเป็นทางแบบ อมน้ำนะ ก็เลยเอาส้มมันย่างอยู่รถไปเทถิ่ม แล้วก็ ยังสิขี่ปืนไหม อ่ะเดี๋ยวถ่ายทำให้เบิ่งคลิปหน้าครับมีอีกแปลงอยู่ดอกแปลงสองแสสองแปลงอยู่ดอก ปลูกบ่หลายครับปีนี้ งบประมาณบ่มี ปันกันเลยกับปลูกมันยางละเคิงเลยทีซุมมันเหลือ อ่ะ เดี๋ยวมาผมมาบอกกันไหมครับเริ่มแล้วเด้อทางนี้เริ่มปลูกแล้วไปเดี๋ยวมาผมมาบอกกันไหมครับผม